พูดถึงเรื่องรายได้นะคะพี่วุ้ยคุณผู้ชมคะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลขอนแก่น หลายท่านอาจจะเคยทราบว่าเราเห็นตัวเลขของการขาดทุน
อืม
หรือพูดกันง่ายๆ
ใช่ครับ
คือโรงพยาบาล เป็นหนี้ติดลบนะคะ มูลค่าเป็นหลักพันล้าน ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราจะช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลขอนแก่นได้อย่างไรบ้างนะคะ ครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาช่วยกันนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ช่วยโรงพยาบาลเท่านั้น แต่นี่คือการส่งต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ด้วยค่ะ โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ เตรียมจัดคอนเสิร์ตการกุศลหนึ่งการให้ต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ เพื่อหารายได้เข้าโรงพยาบาลเพิ่มสภาพคล่อง หลังขาดทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายแพทย์สุรสิทธิ์จิตพิทักษ์เลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น นายแพทย์ชาตรีเมธาธราทิพย์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น และตัวแทนศิลปินค่ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ร่วมแถลงความพร้อมการจัดคอนเสิร์ตการกุศล หนึ่งการให้ต่อลมหายใจเพื่อนมนุษย์ค่ะ เพื่อเป็นการหารายได้ในการจัดซื้อเวชภัณฑ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลขอนแก่น โดยจะมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ที่ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ โดยมีศิลปินที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บอยสิริชัย แอนอรดี ใหม่พัชรี และศิลปินจากโตเกียวมิวสิกมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดขายเสื้อที่ระลึก ซึ่งออกแบบโดยคุณณเดชน์คุกิมิยะ และคุณโอปอสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า ครับ รวมไปถึงบริษัทต่างๆในจังหวัดขอนแก่นจะมาร่วมทำบุญโดยการขายสินค้าในงานและทางออนไลน์ ซึ่งรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบให้แก่โรงพยาบาลขอนแก่น เพื่อจัดซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์ และบรรเทาภาวะวิกฤตทางการเงิน ซึ่งทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นกล่าวว่า หลังจากที่โรงพยาบาลขอนแก่นต้องประสบปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน เป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งการขาดทุนสะสมของโรงพยาบาลขอนแก่นนั้น เกิดจากทางโรงพยาบาลต้องแบกภาระคนไข้ที่เข้ารักษาตัวมากขึ้น เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ทำให้ต้องมีการสต็อกสิ่งของไว้ใช้ล่วงหน้าหลายเดือน แต่ปัจจุบันนะครับ ทำได้เพียงการสต็อกไว้ใช้เพียงเดือนเดือนต่อเดือนเท่านั้น ไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นกันครับ
ว่าขาดสภาพคล่องทางการเงิน เกือบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท แต่ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้เข้ามาช่วยให้คำแนะนำรวมไปถึงเรื่องของการประสานงานส่วนต่างๆ ก็สถานการณ์ปัจจุบันก็ อยู่ที่ติดลบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเศษนะครับ ก็เชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่ทางภาคประชาชน รวมไปถึงเรื่องของการที่จะจัดกิจกรรมระดมทุนคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นจุดตั้งต้นนะครับ คงจะต้องมี การทำอีกได้หลายกิจกรรมทั้งเรื่องของในแต่ละเดือนเองนะครับทางทางทีมงานก็คงจะปรึกษาหารือกันแล้วก็คงจะประสานงานกับภาคประชาชนเพราะว่าสิ่งสำคัญคือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เราจะมีส่วนในการสนับสนุนกิจกรรมของโรงพยาบาลให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่ง
ด้านท่านผู้ว่าขอนแก่นนะคะท่านก็ได้บอกค่ะว่าการขาดสภาพคล่องของโรงพยาบาลขอนแก่นมีการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดค่ะซึ่งการจัดคอนเสิร์ตการกุศลจะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะนำเงินมาช่วยเหลือโรงพยาบาลขอนแก่นคาดว่าจะมีเงินที่ได้จากการจำหน่ายบัตรไม่น้อยกว่าห้าล้านบาทแม้เป็นเงินไม่มากนะคะแต่ก็จะสามารถที่จะนำไปจัดซื้อเวชภัณฑ์เพื่อไว้ช่วยเหลือประชาชนที่เข้ารับการรักษาตัวต่อไปค่ะเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีชาวบ้านมารับบริการตั้งวันละ สี่พัน กว่าคนเนี่ยเราไม่ใช่รับเฉพาะพี่น้องขอนแก่นรับจากต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าเป็น โรงพยาบาลที่ให้ให้บริการของของ เขตสุขภาพนะก็ต้องต้องกราบเรียนว่าเชิญชวนพี่น้องขอนแก่นนะครับหรือท่านผู้มีจิตศรัทธาคนไทยทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะว่าวิกฤตครั้งนี้ถือว่าเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยนะครับ พันสองร้อย ล้านเนี่ยไม่มีที่ที่ไหนที่ที่จะขาดสภาพคล่องเยอะขนาดนี้นะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนบอกบุญไปยังผู้มีจิตศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านไม่เฉพาะคนขอนแก่นนะครับ จังหวัดข้างเคียงก็ได้นะครับ ก็มามาช่วยกันนะครับ อืมครั้งนี้
ค่ะก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกันได้นะคะหรือว่าถ้าจะร่วมคอนเสิร์ตการกุศลก็วันที่
ครับ
ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะที่ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่นนะคะหรือจะสนับสนุนด้วยการซื้อของที่ระลึกก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเพิ่มช่องทางสร้างรายได้นะคะให้กับทางโรงพยาบาลขอนแก่นนั่นเองค่ะแม้จะน้อยนิดนะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าขอนแก่นบอกแต่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งพลังนะคะที่จะช่วยให้ทางโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะได้เดินหน้าต่อไปได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ